ในป่าแห่งหนึ่งมีเจ้ากระต่ายจอมพลังกำลังคุยโม้ว่าตัวเองแข็งแรงและวิ่งเร็วที่สุดในป่า วันหนึ่ง เจ้ากระต่ายได้พบเต่าเจ้าถิ่นซึ่งเป็นผู้ปกครองป่าจึงท้าประลองความเร็ว ทั้งสองจึงได้ทำการแข่งขันกัน โดยผู้ชนะจะได้เป็นผู้ปกครองป่าตัวใหม่ เจ้ากระต่ายใช้พลังทั้งหมดวิ่งนำเต่าเจ้าถิ่นไปโดยความเร็วสูงสุดของมัน เจ้ากระต่ายวิ่งนำเต่าไปไกลจนมองไม่เห็นเต่าที่ตามมา เมื่อเห็นว่านำห่างมาไกล เจ้ากระต่ายจึงคิดว่าอยากจะพักสักหน่อย เพราะเริ่มเหนื่อยแล้ว เต่าตามมาทันจึงรีบขึ้นนำไป เจ้ากระต่ายตื่นขึ้นมาเห็นเต่าขึ้นนำตัวเองไปแล้ว จึงรีบตามไปด้วยความเร็วที่ตนจะทำได้ทั้งหมด เต่าวิ่งเข้าเส้นชัยไปอย่างงดงาม และยังได้รับการยกย่องได้ปกครองป่าต่อไป เจ้ากระต่ายเสียใจอย่างมากที่ตนเองประมาทและทำให้เต่าได้รับชัยชนะไป แต่แววตาเจ้ากระต่ายก็ยังคงไม่ยอมแพ้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าไม่ควรดูถูกความสามารถของผู้อื่น และเกิดความประมาทจนทำให้เกิดความเสียหาย